ไอ้แพลว ไอ้แพลว มึงออกมาเลยนะ ออกมาคุยเรื่องที่มึงโกงสมบัติไปให้รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ไอ้แพลวมึงออกมาเลยนะ
เลิกเห่าเลิกหอนหน้าบ้านคนอื่นได้แล้วหรือยัง
ไอ้แพลว นี่มึงกล้าสาดน้ำใส่พวกกูเหรอ พวกกูพี่มึงนุ้ย
ใช่พวกกูสองคนเป็นพี่มึงนะเว้ย มึงโกงสมบัติแม่กูไปใช่ไหม มึงร่วมหัวกับทนายเปาใช่ไหม
มึงก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่นี่หว่า แต่ทำไมมึงมีบริษัทใหญ่โตนี่มึงโกงกันนี่หว่า
เป็นบ้าอะไรกันอะกล้าพูดแบบนี้ได้ยังไง พวกพี่จำข้อตกลงก่อนแบ่งมรดกไม่ได้แล้วหรือไง
ในเมื่อมากันครบแล้ว ผมขอชี้แจงรายละเอียดการแบ่งมรดกเลยนะครับ
เดี๋ยวครับ ผมมีข้อสงสัย ทำไมต้องให้คนนอกที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆมาอยู่ด้วยครับ
นั่นน่ะสิครับไอ้แพลวไม่ใช่ลูกของแม่ด้วยซ้ำ คุณทนายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกครับ คุณเดือนเนี่ยรับคุณแพรวเป็นบุตรบุญธรรมอย่างถูกต้อง คุณแพรวจึงมีสิทธิ์ในการแบ่งมรดกทุกประการครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้ว ผมขอชี้แจงรายละเอียดต่อนะครับ เนื่องจากว่าคุณเดือนเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถขยับตัวได้ ท่านจึงให้พวกคุณ3คนเนี่ย ผลัดกันไปดูแลท่านคนละ3วัน ถ้าเกิดครบวาระแล้ว ท่านจึงจะแบ่งมรดกครับ
คนละแค่3 วันใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่านั้น ผมไม่มีเวลาหรอกครับ
นั่นน่ะสิทำไมแม่ไม่รีบแบ่งให้มันจบๆไป ใช่ไหมวะเต๋อ
เออใช่พี่ นี่ผมไม่ได้อยู่เป็นปี แม่ดูแก่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ โอ้ย มีแต่ยา แม่ นี่แม่ไม่คิดจะเอาแก้วแหวนเงินทองเนี่ยมาอยู่ใกล้ตัวหน่อยเหรอแม่ หืม นี่แม่ขี้เลอะที่นอนนะครับ โห ใครจะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่แล้วเว้ย
ข้าวต้มมาแล้วครับแม่มาเดี๋ยวผมป้อน กินนะครับแม่นี่ครับแม่ เฮ้ย นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ยแม่รู้ไหมว่ามันร้อน ไม่กินก็ไม่ต้องกินอดข้าวไปเลย เดี๋ยวให้แพลวอ่ะลูกรักของแม่มาดูแลต่อแล้วกัน ผมไม่อยู่แล้วเว้ย
แม่ ทำไมแม่เป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เป็นไรนะแม่ไม่ต้องร้องนะ เช็ดตัวเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะ หนูทำเองกับมือเลยนะ แม่จ๊ะ หนูขอโทษนะที่ทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวแบบเนี้ยต่อไปเนี้ยหนูจะดูแลแม่เองค่ะ กินน้ำนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากินยากันนะคะ แม่เมื่อยไหมเดี๋ยวหนูนวดให้
ผมขอชี้แจงทรัพย์สมบัติของคุณเดือนนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. มีเงินสด 2 ล้านบาท 2. มีสูตรน้ำพริกแกงเก่าแก่ของตระกูล
ครับ ต่อสิครับ ยังมีอะไรอีกครับ
หมดแล้วครับ เท่าที่มีก็มีแค่นี้แหละครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกคุณสองคนได้เบิกเงินสดจากคุณเดือนไป2 ล้านบาท เพื่อเป็นการตั้งตัวให้กับตัวเอง แล้วที่เหลือเนี่ยคุณเดือนก็ได้ใช้รักษาตัวไปจำนวนหนึ่ง ทรัพย์สมบัติตามพินัยกรรมเนี่ยก็เหลือเท่านี้แหละครับ
ไอ้เงินสด2 ล้านเนี่ยผมเข้าใจได้นะครับแต่สูตรพริกแกงมันนับเป็นมรดกได้ด้วยเหรอครับคุณทนาย
นั่นดิพี่ ไอ้พริกแกงเนี่ยเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ อะไรของแม่เนี่ย
ผมไม่รู้แหละครับ แต่คุณเดือนเนี่ยได้ตัดสินใจแล้ว ว่าจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับคุณแพรวแต่เพียงผู้เดียว
อะไรนะครับ ไอ้แพลวมันไม่ใช่ลูกแท้ๆจะยกให้มันคนเดียวได้ไงอ่ะ
ใช่นี่คุณทนายกับมันรวมหัวกันโกงมรดกแม่ผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะ พี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ที่คุณแพรวได้รับมรดกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณแพรวเนี่ยได้ทำตามเงื่อนไขของคุณเดือนทั้งหมด คุณแพรวเนี่ยดูแลคุณเดือนตลอด3 วันโดยไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งต่างจากพวกคุณสองคนที่เป็นลูกแท้ๆ กลับดูแลแม่ตัวเองได้ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ
ไม่รู้แหละพวกเราสองคนเป็นลูกของแม่แท้ๆยังไงก็ต้องได้รับมรดกบ้างสิ
นี่พวกพี่ไม่มีใครเป็นห่วงแม่บ้างเลยเหรอ ที่อยากได้นักอ่ะ ก็เอาไป แบ่งกันคนละ1 ล้าน พอใจไหม
โอเค ตกลงตามนี้
ได้งั้นเอาตามนี้
ต้องให้ฉันเตือนความจำให้ไหม ว่าฉันได้แค่สูตรพริกแกง ซึ่งเป็นกระดาษแผ่นเดียวจากแม่ไม่ใช่เงินล้าน
ไม่จริงอ่ะ มึงทำแค่นี้เนี่ยนะ ถึงมีบริษัทใหญ่โตขนาดนี้
ใช่ แม่ต้องซ่อนเงินไว้มึงแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วกำไรของบริษัทต้องแบ่งให้พวกเราสองคนเพราะพวกเราสองคนอ่ะเป็นลูกแม่เหมือนกัน
ไม่น่าด้านไปหน่อยเหรอ โรงงานเนี้ยฉันเป็นคนสร้างเองมากับมือ พวกพี่มาอ้างความเป็นลูกแม่หน่อยเลย ซึ่งตอนงานศพแม่ ก็ไม่มีใครโผล่หัวมาด้วยซ้ำ ไปซะ ออกไปจากบ้านฉันให้พ้นเลย ฉันหมดธุระละ
เฮ้ย แพลวกลับมาคุยกันก่อน
แพลวออกมาก่อนดิแพลวแพลว